สวัสดีครับ Hippo Audio Outlet จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ผมอยู่กับชุด 2x2 ครับผม ชุดนี้อยู่ที่ราคา 32,000 บาท ส่งฟรีครับ ชุดนี้เดินทางไกลถึงสปป.ลาวนะครับ เรามาดูเลยกันเลยนะครับว่าในชุดจะมีอะไรบ้าง เรามาดูชุดเครื่องปรุงก่อนนะครับ ชุดเครื่องปรุงจะมีมิกเซอร์ครับมิกเซอร์ตัวนี้จะเป็นแฟนซี6ครับผม ต่อมาก็จะมีปลั๊กติด rack เป็นของ NPE MPR 801VS ครับ จะมีชุดไมค์ลอยเป็นของ โฟพัท UM18 ครับผม แล้วก็จะมี EQ เป็นของ MyNPE นะครับ ตัวนี้รุ่น MEQ 215 ครับผม แล้วก็ ตัวขุมพลังของเรา เป็น MyNPE D4002 นะครับตัวนี้เป็น power ของ MyNPE ครับ แล้วก็ rack เป็น rack ไม้ดำของ GTA R6 นะครับ ตัวนี้เป็น 6U นะครับผม ส่วนตู้เสียงกลางมาดูครับผม ตู้เสียงกลางจะเป็นรุ่น L15 นะครับ ตัวนี้เป็นตู้ กลางแหลมขนาด 15 นิ้วครับผม แล้วก็ตู้ sub bass จะเป็นของ สูตร BB ของช่างอีทแล้วครับ ซึ่งขายดีที่สุดในร้านเราตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานของชุด 2x2 ที่จะส่งสปป.ลาว กันนะครับผมมาดูครับผม ชุดนี้จะเป็น มิกเซอร์ขนาด 6 Channel ครับ เป็นแฟนซี6ครับเราจะ ต่อจาก มิกเซอร์นะครับ ต่อคู่นี้ครับผม main out แล้วก็มาเข้า line in นะครับ line in ของ EQ ครับ ลูกค้าสงสัยนะครับว่าชุดนี้ทำไมไม่มี cross นะครับ เนื่องจากเราใช้ cross ข้างหลังของ power นะครับ เป็นตัวตัด cross ครับผม เข้า line in นะครับ แล้วต่อจาก line out ของ EQ นะครับ มาเข้า in ของ power นะครับ ส่วนชุดนี้นะครับจะทางร้านเราจะใช้การตัด cross นะครับ Channel A หรือ Channel ที่ 1 นะครับ เป็น low cut หรือว่าเสียงกลางนั่นเองนะครับผม เราจะตัดที่ประมาณ 120 นะครับผม แล้วก็ ส่วน sub bass เราจะใช้เป็น Channel B หรือ Channel ที่ 2 นะครับ ตัดมาที่บูฟเฟอร์นะครับ Channel A จะตัดเป็น low cut นะครับ Channel ที่ 2 จะตัดเป็นบูฟเฟอร์นะครับ อันนี้คือ sub ส่วน สายลำโพงนะครับ สายลำโพง ตู้ L15 มันจะมี speakon อยู่บนหัวแล้วก็อยู่ใต้ล่างของตู้ลำโพงนะครับ เราจะใช้การ ต่อลำโพงจากตัว power amp มา 2 เส้นเลยก็คือ จะใช้เป็น speakon เส้นหนึ่งนะครับ มาเข้าหลัง มาเข้าบนข้างบนของ ตู้เสียงกลางครับผม แล้วก็ จะใช้เป็น binding post อีกคู่หนึ่งนะครับ binding post ก็คือสรุปว่าจะใช้เป็น 2 แบบก็คือต่อแบบ binding post แล้วก็ต่อแบบ speakon ครับผมมา เข้าเสียงกลาง 2 ใบครับผม ส่วน ตู้เบสครับ sub bass จะต่อเป็น Channel B นะครับ ที่เราตัด cross ไว้เมื่อกี้นะครับผมเข้ามา 1 เส้น ครับ แล้วก็ใช้การ ลิงก์จากอีกใบหนึ่ง มายังอีกใบหนึ่งครับผม การใช้งานหรือว่าการต่อใช้งานของ ตัวชุดนี้ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันนะครับว่า channel ไหนจะเป็นเบส channel ไหนจะเป็นกลางนะครับผม ส่วน EQ นะครับ Channel A จะเป็นกลางครับผมChannel B จะเป็นเบสนะครับ ก็คือต่อก็คือต่อแบบให้ซีกเดียวกันหมดเลยครับซีก A เป็นกลางก็ต้อง ลงมาถึง power ตั้งแต่ตัว mix ลงมาถึง power เลยครับ ถ้าเบสก็ จากตัว mix ลงมาถึง power เหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ ว่าเสียงที่ออกมาจะเป็นยังไงครับชุดนี้ฟังกันเลยครับ
สาวคนใด เอาใจ อายจึงลืมน้อง ลืมสาวน้ำพอง คนอีสานที่เคยสัญญา พี่ลืมหมดแล้ว ความรักที่ให้น้องมา ไปหลงสาวกุมภาวา มีหน้าละบ่มาแต่งงาน สาวน้ำพอง จึงต้องมานอนเสียใจ งานบุญพาไม้ เคยไปกับอายขอนแก่น พี่ซื้อฝากน้อง หวังเพื่อ
ก็ฟังเสียงกันไปแล้วนะครับสำหรับชุด 2x2 ที่จะเดินทางไป อยู่ที่สปป.ลาวครับชุดนี้เสียงก็ได้ฟังไปแล้วสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจหรือว่าต้องการอยาก ให้ทางร้านเราจัด มีงบให้แล้วก็ทางร้านเราจัดเป็นชุดให้ ก็สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ลูกค้าท่านใดอยากลองเล่นดูก็ เข้ามาหน้าร้านเราได้ครับฮิปโปออดิโอเอาท์เล็ตจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับย้ำนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยครับ สวัสดีครับ